ได้แต้ม 8 ได้แต้ม 11-8
กินแล้วบ่ เอา
เปลี่ยนเสิร์ฟ 8-10 เปลี่ยนเสิร์ฟ 10-8
ไปมาแต่
ได้แต้ม 11-8
มาเลยอยู่ไหม
เวลาเดียวเอง 12-8
เฮ็ดไปเลย
เฮ้ย
ว่าหันประเทศแปลพันผู้ได้ห้อง นี่ขนาดว่า ลูกไปขาดเนี่ย
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเรียนสิกลับกันละ ง่วง ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว
บ่เคยขาจะไม่กับขาเลย ลูกจะได้คืออยู่
เดี๋ยวมึงเลยมา
ชอบขาไม่รู้ใครอยู่
มาลุงเพิ่มผมต่อ 2-1 นี่มา ลงไปนะมา เครื่องร้อนนะลุงเพิ่มลงไป ลงไปเสิร์ฟมา
บ่ บ่ ข่อยสิเมือแล้ว ข่อยบ่เล่นแล้ว
สภาพ
เบิดเวลา พ่อประมาณ
ยกไหลสบายมันมาขานเมื่อยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เบิดแล้วนี่เบิดแล้วนั่นแหละ เขารักคนดียกมากปาดตายอยู่
คนมาให้แต่บ่อยาก
จะกลุ่มเลยอ่ะ
ที่หาทุ่มสี่ทุ่มกว่ากุญแจเจ้าละกุญแจเจ้าละเท่ากุญแจเจ้า
หาทุ่มหรือเปล่า
เอาว่าเขาไว้มันอยู่ในหม้อเดียวกัน
เธอจ้ารักมา
เขากิ่วเขาใส่กัน
เขาใส่อย่าง
ว่าเขากิ่วมันแกงกบแกงเขียด
ได้เห็นพันเดียวเนี่ย
กิ่วเปรี้ยว
ฮะ
เดี๋ยวนี้พัน
เปรี้ยวมาใส่หน่อไม้มันจะได้
หลายพันแล้ว
เดี๋ยวไม่เอาเฮ็ดเปิดบ่เป็นวะ
ต้มปลาต้ม
เปิดบ่เป็น
คือว่าเป็น
เปรี้ยว
อ๋อแล้วหน่อไม้มันก็เปรี้ยวใช่ไหมถ้าหน่อไม้
แกงเห็ดพวกแกงเห็ดแกงนี่
เจ้าต้องมีผู้ติดตามครบถึงสิรายได้
ทำไมต้องใช้ผักกระเทียม ตู้
ได้ชดอ่ะ
เขาเอาไปใส่อะไรไม่รู้
กับลาบเลย ผักเต้าไอ้เขากินกับลาบแต่ว่าต้มใส่เห็ดใส่ปลา
ได้ชดครับ
ตัวเองไง
ปลาเจ๊กว่าบ่เคยเมื่อยหายเลย
ขึ้นแบบไหนเนี่ย
ธรรมดา
ไอ้ยี่ว่าอย่างนั้นเสียเส้นเมื่อกี้
กี่ร้อยก้อนบ่ ขึ้นนานยัง
ดูดิ5 นาที
ไม่มาแสงไอ้ก้อยแสงมันไหนมันขนาด
ไม่กินให้หมดนะ อ้าว
ไอ้น้องเสิร์ฟพี่แล้ว
พี่โรดพี่โรด สวยๆไลฟ์สดอยู่
สวยอะไรผมก็ถอดน้ำเลย โอ้ยได้เหือเลยว่ะออกมาได้เหือ
ไลฟ์สดพี่โรดออก สื่อ สวัสดีค่ะลุงใบ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะฮะ
ชื่อว่าจังไหน
ซื้อเฟซป่ะเอ้ยซื้ออะไรซื้อนี่ของสมนึกผมนะของข่อย
เจ้าไหมเอิ้นซื้อ
อ๋อซื้อยูริ
ญี่ปุ่นนั่นน่ะ
ญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นยังมา
50 50เพราะที่ขายของแดงม้าก็มาผมดีกว่า
กินข้าวหรือยังเจ๊บอง
ที่แรก มาโดนหรอบ่
3 ทุ่มหน่อยๆเมื่อวานนี่เพิ่นเตะศูนย์แล้วเพิ่นก็เมื่อเลย
ว่านเมื่อวานไปใส่
เมื่อวานเพิ่นเตะศูนย์แล้วเพิ่นบอกเมื่อยๆกลับบ้านเลยชวนกลับบ้านเลย
เย็นนะตลอดตลอดเย็นนะมันขาดนะ
เมื่อวานก่อนก็บอกเมื่อยกลับบ้านเลย
เอาไฟจูเรา
มัน
ไงห้อง
มันลงกับคนเก่งนั่นบ่ฝ่าอะไรดอกคือการลงกับ วันเอ้ยแต่เนี่ยเป็นบ่ว่าปุ๊บจะว่าจะไปออกห่างเลยอันนี้ถ้าลงคือพวกเขานี่มันสิเป็นกันเด้
เอ็มไปใช่หรอ เอ็มกลับมาหันเนี่ย
สวัสดีครับครับสวัสดีครับไปยังครับพี่
เดี๋ยวสบายต้องเพิ่ม ไม่ใช่สบายก็ต้องเพิ่ม มันเตะก้านคอกันเลย
ใจไม่หนา
บอกวันนี้ไม่ได้เตะเลยถ้าเตะ
โอ้ยยกขาบ่ขึ้นเลยหมดเลย ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวดิ
บ่
เอาวะ
มา มีไฟวะเอาของไฟนะ เขาจะว่าเขาคาราโอเกะ
แม่น
เออ เอาพอ เดี๋ยวนั่งสูบยากัน
อุ้ยยุง
นั่ง